สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาดูอพาร์ตเมนต์กันนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ติดริมทะเลแล้วก็ติดถนนนะคะ วิวทิวทัศน์เนี่ย perfect สุดๆนะคะ ด้านล่างเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆร้านอาหารคือนี่เลยเป็นร้านแบบเหมือนนั่ง drink นั่งดื่ม หรือเปล่า หรือว่าเป็นร้านอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดปกติ อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเออเราก็มาเล่นกันดูนะ แล้วก็มีโต๊ะนะคะโต๊ะเก้าอี้สำหรับรับประทานอาหารด้วย อันนี้เป็นวิวทะเลสวยงามมากทุกคน เป็นวิวทะเลที่แบบเห็นทะเลอันกว้างไกลนะคะ พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ ทุกคนมาส่วนร้านข้างๆเนี่ยเป็นร้านหนังสือนะคะ เหมือนร้านแบบขายหนังสืออ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะ โอ้โหวิวมันก็ดีอีกแล้วนะคะ มันติดถนนนะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่านะ ด้านบนก็มีบันไดขึ้นไปนะคะ คือทรงเนี่ยมันคล้ายอพาร์ตเมนต์นะคะ เราก็เลยเรียกว่าอพาร์ตเมนต์แล้วกันนะ ด้านล่างก็จะเป็นร้านขายของนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องน้ำนะคะทุกคน โอ้โห ห้องน้ำ ห้องน้ำสวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ ห้องน้ำสวยมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีครัวด้วยนะ อันนี้เป็นระเบียงด้านนอกนะคะ ระเบียงเนี่ยเห็นวิวถนนอีกแล้วนะคะ มีทั้งระเบียงด้านหลังด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวระเบียงทะเลนะคะ ทุกคนจะสับสนมุมกล้องไหมก็ต้องขออภัยด้วยนะ อยากให้เห็นให้ชัดนะคะ ว่ามันสวยจริงๆนะ บันไดเนี่ยเราก็ขึ้นไปได้เลยนะคะ บันไดก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ขึ้นมานะคะ ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะ จะเห็นวิวด้านล่างด้วยนะ ทุกคนเออ เป็นไง สวยงามมากนะคะ พูดขนาดนี้ทุกคนคงอยากจะดู ไอ ดี กันแล้วมาเดี๋ยวเรามาแจก ไอ ดี ดีกว่านะคะ อันนี้เป็น ไอ ดี นะคะ สามารถมาเซฟได้เลยนะคะโค้ชใจดีเปิดให้เซฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย